ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งกับสมาคมเกมฟรีแห่งประเทศไทย หรือสมาคมเกมฟรีแห่งยูทูบเบอร์เลยก็ได้ ผมไม่ค่อยมีทุนในการซื้อเกมมากสักเท่าไหร่ก็เลยต้องสรรหาเกมฟรีมาเล่น ไม่รู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ ซึ่งก็คือเกม Captain Bones Prologue นะครับ เป็นเกมฟรีที่อยู่ใน Steam ซึ่งผมก็ เพิ่งมาเล่นครั้งแรกด้วย ก็หวังว่ามันจะสนุกนะสำหรับเกมนี้ อยากรู้ว่าจะสนุกหรือว่าไม่สนุก เราก็ต้องกด Let's start ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว เล่นยังไงวะเนี่ย เกมนี้มันเป็นเกมฟรีนะ ภาพกราฟิกก็อาจจะ ภาพกราฟิกอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ อาจจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะ บอกให้ตามมา ตามมาทำไมเนี่ย อีนี่เป็นใครเนี่ย ไหน กด E เพื่อคุย
Hi, matey.
อ๋อ บอกให้ทำอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ ก้อนหิน มันสอนเล่นเด้อ แล้วไงต่อ ตัดต้นไม้ อะไรอ่ะ อ๋อ กิ่งไม้ เก็บได้แล้ว เลขหนึ่งก็คือก้อนหิน เอาเคาะ เคาะ เอาก็เคาะสิครับ ไม่ได้อ่ะ เนี่ยก็เคาะแล้วเนี่ย เคาะไม่ได้ หรือว่าต้องคราฟวะ ไหนดูสิ มีอะไรให้คราฟบ้าง เชือกต้องมีหญ้า มันมีหญ้าไหม นี่เหรอ หญ้าจากต้นนี้ เก็บ ได้หญ้าแล้วเราก็คราฟเชือก ในถูกต้อง ถูกต้อง อ่ะ คราฟหินด้วย หินแหลม น่าจะใช้ทำขวานได้ เราคราฟอะไรได้บ้าง ไม่มีเลย มีตัวคราฟไหมฮัลโหลเจ๊ เจ๊มีตัวคราฟไหม อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรวะ เจ๊ในโต๊ะคราฟอ่ะ
Hi, matey.
ในโต๊ะคราฟอ่ะเจ๊ มีโต๊ะคราฟไหมเนี่ย ไม่มีโต๊ะคราฟเหรอ เราต้องคราฟเองหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดินดูก่อน เผื่อมีอะไรแถวนี้ เก็บของเพิ่ม อาจจะของไม่พอก็ได้ ถูกต้อง นี่ไง ผ่านแล้ว ทำอะไรต่อเนี่ย เอ้า ทำอะไรต่อ ไม่เราทำอะไรวะ ตอนนี้เราถือหินอยู่ เฮ้ย อะไรเดี๋ยวอะไรวะ อ๋อ กดเดิน กดชิป วิ่งได้ เยสเค เอาเว้ย เฮ้ย เริ่มน่าเล่นขึ้นมาแล้วสิ ไหนดูซิให้ทำอะไรบ้าง
Hi, matey.
อ๋อ ที step ทีละ step นี่ไงทำได้แล้ว อ๋อ เก็บของให้ครบ แล้วก็เอามาให้มัน เก็บของ แล้วก็มาเอามาให้เจดู เจสอนเราเล่น เก็บขวานแล้วทีเนี้ย ฟันคอเจได้ไหมวะ โอ้เจสอนตัดด้วย เอาว่ะ ขอบคุณครับเจ เจเดินหนีไปไหนอะ เจ เราเก็บของก่อน เก็บ ตัดต้นไม้ ก็ตัดอยู่เนี่ย ตัดสิ อ๋อ ไม่ถือขวานนี่หว่า ก็ว่าไม่ตัด อุ้ย อุ้ย เอ้ย เฮ้ยล้มยากจังวะ กว่าจะล้มหาย ไหนมีอะไรให้คราฟบ้างเนี่ยเจ๊ทำไมต่อเนี่ยฟันต่ออีกเหรอเอาฟันต่อก็ได้วะ มาเดี๋ยววะเอ้ย ฟันอีกแล้ว ฮะ ตายยัง ผ่านแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะขอฟันให้ล้มก่อน ถ้าฟันไม่ล้มก็อย่าฟันเลย ไอ้ นี่ เดี๋ยวกลับไปหาเจ๊ก่อนเจ๊มาแล้ว เจ๊ โอ้กะลามะพร้าว ทำเป็นที่เก็บน้ำได้ ส่วนเนื้อก็ทานได้เป็นอาหารได้ด้วย
I don't have all the required items.
เรายังไม่มีหรือเปล่าวะ มี ปอกมะพร้าวเพื่อทำเป็นกะลา เราจะดูของยังไงนะ เอ้ยเดี๋ยว จะดูของในกระเป๋ายังไงเนี่ยเจ๊ ดูของในกระเป๋ายังไงเนี่ย ดูของยังไงนะกด Q เพื่อ drop แล้วกดอะไรดูของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อน มันกดอะไรดูของเนี่ย อ๋อกดตัว I โอเคเข้าใจละแล้วทำไมเจ๊ไม่บอกกูอ่ะ ไหนเจ๊ไปไหนแล้ววะโอ้เจ๊นั่งกินข้าวอยากนั่งกินข้าวกับเจ๊จัง แล้วให้เราทำอะไรต่อทีเนี้ย inventory กด I ใส่ขวานไว้ช่องแรกอันนี้เก็บเข้าไปในช่องมีดออกมาออกจัดของแป๊บมันรกไปหมดเลยเฮ้ยเจ๊มาตัดไม้อีกแล้วเราต้องทำอะไรต่อนะ3โอ้ดื่มน้ำได้เลย ว้า ต่อไปก็ ถ้าจำไม่ผิดนะนี่ไง หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วก็เอามะพร้าวมาเคาะเพื่อเป็นอาหารโอเคเข้าใจละ งำเขาให้ อร่อยเลยหลอดอาหารหลอดเลือดหลอดน้ำจะอยู่บนซ้ายของหน้าจอของเรานะครับโอเค ทำอะไรต่อทีเนี้ยเจ๊มันเดินไปไหนแล้วเนี่ยโอ้เดินวนอยู่นั่นแหละ ขอคุยด้วยหน่อย เฮ้ยดาบไม่ดาบแล้วมีดาบด้วย ไหนขอดูสิ ครับดาบ
I don't have all the required items.
อ๋อขาดเชือก ไม่ยากไม่ยากก็แค่คราฟเชือก
I can't do that right.
ต่อไปดาบอ้าวสวยงามเอาแฟกับใครอะเจ๊เจ๊ไม่เห็นบอกผมเลยอะเจ๊ใน monster อะ เฮ้ยเกาะใหญ่ไหมเนี่ยไม้ธรรมดา ไหนอะ ให้ไปตีกับใครอะ เจ๊ อ๋อหาใครไม่เจอเลยครับ บอกว่าอะไรนะ มันบอกให้ attack later woman แล้วกูตีกับเจ๊จริงดิเจ๊เรามาแล้วสงสัยต้องไปตีกับเจ๊แน่แน่ๆเลยวะผมไม่ปราณีเจ๊หรอกนะมาเจ๊ตีกับเจ๊หรือเปล่า เจ๊ แล้วให้กูไปตีกับใครวะเนี่ย ไหนศัตรูอ่ะ หาฆ่าศัตรูยังไงอ่ะ อ๋อ หรือว่าเราต้องไปปล้นเรือวะเนี่ยต้องไปปล้นเรือปะเนี่ยจริงป่ะน่าจะใช่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเรือต้องขึ้นเรือแน่ๆรอด้วยครับรอด้วยโอ้ ไปไม่รอเลย ลองหัวจะขนอนกับเสาไฟฟ้านะ อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาจะอ้อมมาฝั่งนี้ รอด้วยเรือ ทันไหมเราจะทันไหมเนี่ย ไปไหนอะ นี่มันไวจังวะ มันไปไหนอะ รอด้วยฮัลโหล รอหน่อย มันจะไปไหนวะน่ะดีนะเกมนี้มันไม่มีระบบ stamina งั้นกูจมน้ำตายไปนานแล้ว ไม่จอดเลยเว้ยนี่ไปจอดฝั่งนู้นหรือเปล่าวะน่ะใช่ปะ น่าจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราจะว่ายข้ามไป โอ้มาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่คืออะไรกล่องสมบัติของใคร ไหนดูซิ อะไรวะเนี่ย ต้องกดอะไรหรือเปล่าวะ เอาไหนลองใหม่สิ มันเปิดยังไงวะเนี่ยเอาไหนลองใหม่ อ๋อ นี่ อะไรวะเนี่ย อ๋อทองนี่ทองเหรอซีกับดินโคลนโคตรสุด แล้วไหนล่ะเราต้องไปสู้กับคนน่ะ นู่นเหรอไกลจังวะไม่มีเรือเนี่ยต้องค้ามเรือหรือเปล่ามีเรือปะ ไม่มีเรือ เดี๋ยวขอเติมพลังสักครู่ กินข้าวให้อิ่ม กินข้าวอิ่มเลยดื่มน้ำให้เต็มปอด สดชื่นจริงๆ ไป ลุยต่อได้เวลาว่ายน้ำไปละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Lost City เอาวะ Lost City ถ้าเป็นชีวิตจริงหมดแรงไปนานแล้วมั้งเนี่ย ใครอะ ทหารเหรอมาฆ่าเราหรือเปล่าอะฆ่าไม่ฆ่าเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเขาคุมใจก่อน ไหนดูซิ ไม่ได้เว้ย ฆ่าอันนี้ก็ฆ่าไม่ได้ มันซ่อมอะไรอยู่วะเนี่ย ไอ้แก ฆ่าไม่ได้แล้วให้มันจะให้เราฆ่าใครอ่ะแล้วเมืองนี้คือเมืองอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะขอสำรวจเมืองก่อน ไหนดูซิ อันนี้คืออะไรเรือ โอ้มีเรือด้วยเว้ยโอ้เมืองใหญ่ซะด้วยแล้วทำไมมันแตกต่างจากบ้านอีเจ๊จังอ่ะ นี่อะไร อุ้ยของเหรอปล้นได้ปะเนี่ย
I don't have enough gold.
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อขอโทษครับ อย่าบอกนะว่าต้องขึ้นเรืออย่างเดียวอ่ะ เรือมันจะมาทางไหนอย่าบอกนะว่าต้องกลับไปที่เกาะนู้นเพื่อดักรอเรือ เฮ้ยจริงปะเนี่ย ต้องขึ้นไปปล้นเรือชาวบ้านจริงเหรอเนี่ย มองหน้าไม่ฟันคอขาดเลย เฮ้ย เรือหายไปแล้วน่ะ สงสัยต้องกลับไปที่เกาะเดิม
2,000 years later.
ถึงแล้วถึงแล้วมารออยู่ตรงนี้ดีกว่า มารอตรงนี้แล้วรอดูว่าเรือมันจะมาทางนี้หรือไม่ แล้วเราก็จะไปปุ้นเรือกันว่ายน้ำข้ามฟากไปฝั่งนู้นแล้วก็ว่ายกลับมา ทนจังเลยวะเพื่อนเอ้ยทนจังวะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีเรือมาไหม รอตรงนี้เลยเนี่ย นี่อยู่บนยอดไม้ จะมีมาหรือไม่ ไม่น่าเสียหรอกเดี๋ยวมันก็มา
2,000 years later.
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว หายมาฝั่งนี้ อยู่นี่ก็โผล่มาจากด้านหลังไอ้เรือเวน ชาตินี้กูคงว่ายทัน โผล่อยู่ดีก็โผล่มาอะไรวะเนี่ย จะว่ายอ้อมไปไหนวะน่ะ อ้อมเกาะไปหรือเปล่าวะ มันกำลังอ้อมไปมันอ้อมเกาะไปแน่ๆอย่างงี้ก็ต้องอ้อมเกาะไป มันรีบวิ่งไปแล้ว เจ๊ไม่ควักรออ่ะ ไม่โบกมือรอเขาป่ะ โบกรอให้เขาจอดอ่ะ ต้องรอแล้ว ไม่รอบนี้ต้องไม่พลาด รอบนี้ต้องไม่พลาด ต้องทันด้วยสมชาย สมชายมันต้องทันสิ ไอ้สมชาย โอ้ อ้าว แล้วไหนทางขึ้นน่ะ เอาเดี๋ยว แล้วกูจะขึ้นยังไง เออว่ะทำไมเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้แล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะเจ๊ฆ่าคนยังไงล่ะเนี่ยตายแล้ว ว่ายน้ำมาสักไกลเลย
2,000 years later.
เท่าที่ผม ผมคิดว่าเราควรที่จะขึ้นเรือนั่นแหละ น่าจะขึ้นไปปล้นเรือ แต่ผลปรากฏว่าเรานั้นก็ขึ้นไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะมันขึ้นยังไงเนี่ย ไปถึงเรือแล้วแต่ก็ขึ้นไม่ได้ ตามทันก็ขึ้นไม่ได้ แปลกเหมือนกันเว้ย เล่นครั้งแรกก็จะประมาณนี้แหละนะ แต่ไม่อันนี้ก็ไม่ได้โกหกนะ อันนี้เล่นครั้งแรกจริงๆ ครั้งแรกเลยเนี่ย โหลดมาแล้วก็เล่นเลยเนี่ย โอ้ย เล่นไม่เป็น ตายแล้ว ใครเล่นเป็นก็ช่วยบอกหน่อยนะ โอ้ เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย ยังทำ quest นี้ไม่สำเร็จเลยเนี่ย quest นี้ทำยังไงก็ไม่รู้เว้ย ไม่เคยอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ อีเจ๊ก็เดินวนนั้นไม่บอกรายละเอียดเลยว่าทำยังไง ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ตายแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ย quest นี้ต้องเอาไว้วันหลังแล้วล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Captain Bones Prologue ชื่นชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครชื่นชอบสามารถโหลดฟรีได้เลย อยู่ใน Steam นะครับ ฟรีด้วยเหมาะสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะ ผมเลย สมาคมเกมฟรีแห่งประเทศไทยต้องให้ผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากไว้ก่อนนะไอ้เจมึง